นะครับตอนนี้นะครับพร้อมแล้วทั้งคู่นะครับทั้งน้องโอและเคียมรันนาบาตินะครับคำถามจากสื่อก็พร้อมแล้วเหมือนกัน and we also got question from the media as well. We go first to คุณพรชัย or น้าใหญ่คำถามแรกนะครับ ขอเชิญคุณพรชัยหรือน้าใหญ่ถามได้เลยครับ
ขอถามตัวเคียมรันนะครับ ถามตัวเคียมรันครับ เคียมรันคิดว่าในความเป็นน้องโอ อะไรน่ากลัวที่สุดครับ
I know his dangerous things, and I know his different things also. And Nong-O dangerous fighters, he had big experience. I respect this guy, and that it. <clears throat>
ก็ทางเคียมรันก็ได้บอกนะคะว่าน้องโอก็เป็นคู่ชกที่น่ากลัวแล้วก็มีอาวุธหลากหลายคนหนึ่งเลยเนาะแล้วก็ทางเคียมรันเองก็เคารพน้องโอเหมือนกันครับ
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามน้องโอนะครับ ก็อยากจะถามว่าเคยเห็นเทปการต่อสู้ของเคียมรันชกมาก่อนไหมครับ คิดยังไงกับสไตล์ของเคียมรัน และคิดว่าเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะได้ง่ายๆไหมครับ
ก็เคยดูเคียมรันชกมา หลายไฟต์อยู่นะครับ เขาเป็นมวยที่อันตรายมาก เขามี หมัดที่น่ากลัว แล้วก็ความเร็วความคล่องตัวของเขา ก็ ผมก็วางแผนมาดีครับ วางแผนมาสู้กับเคียมรัน ไฟต์ที่จะถึงนี่ก็ไม่ง่ายครับที่ชนะก็ต้องละเอียดทุกยกครับ
ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวน้องโอนะครับในเรื่องของแผนในไฟท์ที่ผ่านมาครับตัวน้องโอในโดยเฉพาะไฟท์ที่ต่อสู้กับนิโกคาริโลการใช้เตะ ขาเนี่ยเป็นดูเหมือนว่าจะเป็นท่าที่ได้ผลอย่างมากนะครับผมอยากจะถามครับในครั้งนี้การสู้กับเคียมรันครับจะมีการใช้การเตะขาเหมือนเดิมไหมหรือจะโฟกัสไปที่อย่างอื่นครับ
คือ ไฟต์ที่จะชกกับเคียมรันนะครับ คือทีมงานผมแล้วก็ตัวผมเองผมก็ได้วางแผน ไม่ใช่แค่จะเตะขาอย่างเดียวครับ มันก็มีหลายๆ เพราะว่ามวยไทยมันก็มีอาวุธหลายๆอย่าง มีทั้งศอกทั้งเข่าที่จะไป ใช้บนเวทีวันนั้นครับ ก็เตรียมหลายรูปแบบครับ
Спасибо за вопрос. Yes, of course, I started my training camp 2 weeks after my last fight. And when I heard about fight with Nong-O, I started, and I <clears throat> had hard training camp. I did hard sparring with hard guys, and for me, this fight big opportunity. And after this fight, I will show around the world who I am.
ก็คือเคียมรันเองเนี่ยได้เริ่มชก2สัปดาห์นะคะ หลังจากที่เขาขึ้นชกไฟท์ครั้งสุดท้าย แล้วก็เมื่อเขารู้ว่าต้องขึ้นชกกับน้องโอนะคะ เขาก็ได้เตรียมตัวมาอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับเขานะคะ การขึ้นชกในวันศุกร์นี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่เขาจะได้โชว์ให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักสู้แบบไหนค่ะ
Мне надо на еще один, да, вопрос ответить насчет по поводу Суи Блэка или что?
Нет, просто вот на вопрос Екатерины вы ответили по-английски. Я хочу просто подтвердить то, что Екатерина поняла.
А, окей.
Вы можете по-русски еще раз сказать?
По-русски, окей. Давайте. Да, я готовился очень усердно к этому бою. После своего последнего боя, через 2 недели я начал подготовку к этому бою. У меня был очень хороший, очень жесткий лагерь. Я проводил жесткие спарринги в Екатеринбурге у себя в клубе. И мы готовы к Нонго, мы готовы к этому бою. Для меня это большая возможность показать, кто я, и вбить свое имя в историю тайского бокса, победив легенду этого спорта.
Just to once again translate what Mr. Kiamran said, he's been going through very tough training back in his hometown in Yekaterinburg in Russia. Very intense training, preparing for this fight because he knows that his opponent is quite renowned. And he wants to make his mark in the history of the sport of Muay Thai. And fighting someone like Mr. Nong O would do exactly that.
ก็เคียมรันเองนะคะเขาได้มีการ train อย่างหนักหน่วงเลยที่ประเทศของเขาแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะในการมารับมือกับน้องโอซึ่งน้องโอก็เป็นนักมวยที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงที่ประเทศไทยดังนั้นนะคะก็เป็นโอกาสของเขาที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเขาเองค่ะ
ครับขอถามสำหรับน้องโอนะครับ น้องโอคิดว่าอย่างที่เรารู้ฮะสำหรับเคียมรันเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเป็นนักชกที่มี speed ความคล่องตัวสูงมาก น้องโอคิดว่านอกจาก speed และความคล่องตัวที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรครับ
จุดเด่นเขาก็คงจะเป็นหมัดนะครับ หมัดของเขาต่อยได้คมต่อยได้แรงครับ แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับผม เพราะว่าไฟต์นี้ผมก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ แล้วก็วางแผนเกมการชกก็จะใช้ประสบการณ์ที่มีก็การผ่านมวยของผมมามันก็ไม่น้อย ก็จะชนะให้ได้ในวันศุกร์นี้ครับ
Thank you, Frank. This one for Cameron. We saw what you're capable of in terms of the power in your hands against in your last fight against Sua Black. Is your plan here to knock out Nong-O? Are you confident you can do what Jonathan Haggerty did, what Nico Carrillo did to him?
Of course, brother, I will hunt for him head, because everybody know head non go very, how I can say it's English. If I landed for him, I think it will be knockout. But I don't think about knockout. I will be do everything for win, and I ready for all 3 rounds, all 4 war. I'm ready for everything.
โอเคค่ะ ก็คำถามก็สำหรับเคียมรันนะคะ ถามว่าเคียมรันเนี่ยมีความมั่นใจขนาดไหนนะคะ ที่จะเอาชนะน้องโอ เพราะว่าเคียมรันเองเนี่ยก็ได้เอาชนะเสือแบล็กโดยการใช้หมัดที่หนักของเขานะคะ
Yeah.
แล้วก็ทางน้องโอเองนะคะ เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นการน็อกเอาท์น้องโอก็ได้ แต่ว่าถึงแม้ว่าอาจจะเป็นการเอาชนะด้วยคะแนนหรือว่า3ยกเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือได้ทั้ง3ยกหรือว่าชนะด้วยการน็อกเอาท์ค่ะ แต่เขาคิดว่าหมัดของเขาเนี่ยจะทำให้น้องโอน็อกเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้คำถามสำหรับทางน้องโอนะคะอยากจะถามพี่แกว่าอย่างเรื่องของอายุอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นอุปสรรคไหมเพราะว่าทางของน้องโอเนี่ยอายุมากกว่าเคียมรันก็เกือบ10 ปีเลยแล้วเราจะสามารถมีไม้ตายตัวไหนที่น็อกเคียมรันได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาอาจจะน็อกเราก็ได้
ก็อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรครับ อายุผมก็ถ้าเราอายุมากขึ้น เราก็เตรียมตัวดูแลร่างกายตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ซ้อมให้ถึง ก็บำรุงให้ถึง ถ้ามีโอกาส มันก็ต้องไปดูบนเวทีครับว่าโอกาสที่จะน็อกเขาอ่ะ ถ้าโอกาสมาผมก็จะทำให้ได้ครับ
Of course, my fight between Nico Carrillo, it will be big event, and I confidence it. This fight, this fight will be, I was take out his heart. I just want this fight, but now I'm focusing on my fight with Nong-O. I don't think about Nico now. I just focusing on this fight. But if this fight will be, it will be big, big event. <clears throat>
โอเคค่ะ คำถามนะคะสำหรับเคียมรันนะคะ ในการเจอกับนิโคนะคะ ซึ่งเคียมรันก็กล่าวเองว่าก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่อีกอีเวนต์หนึ่งแล้วเขาก็มั่นใจในตัวเขาเองมากๆเลย แต่ว่าก็ยังไม่ได้โฟกัสมากมายนะคะ กับไฟท์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังโฟกัสกับไฟท์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นี้นะคะ กับน้องโอ แล้วก็มันจะเป็นการชกครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของเขาเช่นกันค่ะ
Okay, and that's it for Nong O and Kiamran Nabati. This is going to be a spectacular fight. Tune in to see them both. I would like to thank these two gentlemen for joining us. ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ทั้งน้องโอและเคียมรันนาบาติครับผม Thank you for your time today. ขอบคุณครับ
Thank you, guys.